สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับ วันนี้มาแนะนำ deck สำหรับ พี วี พี นะครับ rank อ่าตอนนี้ rank Diamond ครับ ผมก็ปั๊มขึ้นมายาวๆเลยนะปั๊มปั๊มแบบแป๊บเดียวเลย rank นี้ ก็คือตามนี้นะครับ เราจะมาแนะนำ Eco Stack ของน้องก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้การ์ดครบสามใบนะครับ ใบต่อไปจะลด อ่าค่า เอ็ม พี ลงไปสามหน่วยนะครับ เต็มที่สี่หน่วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำนี่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดสี่หน่วยนะครับแต่เต็มที่ลดแน่นอนคือสามหน่วยนะครับผม ก็คือถ้าการ์ดใช้หกลดไปสามก็เหลือสามนะครับ บางที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสติดก็เหลือสองนะครับผมประมาณนี้เนาะ สำหรับเอ่อ perk ของน้องนะ การ์ดนะครับเอ่อถ้าไม่อ่าการ์ดที่แทนได้นะครับสองใบนี้นะ เป็นอะไรก็ได้ ถ้าให้ผมเลือกผมจะเอาเป็น คุกน้ำ แทนใบนี้ก็ได้ หรือแทนใบนี้ก็ได้ แต่อย่างนี้ก็โอเคแล้วครับ อันนี้ หรือว่าถ้าไม่เอาเอาอันนี้มา แล้วก็เอารวบมาก็ได้นะครับ เอารวบใส่อีกอันนึงก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ เล่นได้เหมือนกัน หรือเอาลอยยกมาลอยก็ได้ครับ รวบกับลอยสองอย่างรวบ หรือว่าลอยแล้วก็อันนี้ก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นเซตนี้ให้ดูนะครับ กับ เซตคุกน้ำนะเออเป็นยังไงครับ ไปรับชมกันเลยทุกคน ฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่มาถึงผมก็ใส่วนก่อนเลยนะครับ แล้วก็ หมอก
Just another exam.
แล้วก็เรียกน้องเฮอร์ไมโอนี่มาแล้วก็ใส่อย่างนี้เลย เพราะว่าเขาแบงกวาดไปแล้ว นี่เขาตัด คือเขาตัดไม่โดนหรอกนะครับ อันนี้ก็คือการตัดนะทุกคน ผมจะ อธิบายไปเรื่อยๆนะ
All right, everyone, we're in this together now.
อ่ะพอเขาไอ้นี่มาคาคูซิโอผมถอยนะครับ แต่ผมมีอ่ากระเด็นนะเห็นไหม ก็ดูเอาไอดีโอเคพ้นผมก็ไม่ใช้นะครับ
Oh, this isn't what the book said.
ถ้าพ้น ก็สตอมใส่ต่ออ่านึกว่าน้องเฮอจะใส่ให้เรา ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเขาแอบปุ๊บผมก็เข้าไปเอารองเท้าเช็ค
That's not how you play Wizard's Chess.
เห็นไหม มันจะโดนนะครับเอารองเท้าเช็ค แต่เขาจะเดินเหยียบไม่ได้นะ อืม อ่ะอ่ะเห็นไหมหลบได้ คือเวลาเราวางแล้วเราต้องหลบด้วยนะครับ หลบให้มันอยู่ขอบขอบเวลาคลิกอะเห็นไหม ผมจะคลิกให้ตัวเองอยู่ขอบขอบไว้นะครับ นี่เสร็จแล้วผมก็จะถอยมาใส่นี้ เมื่อกี้นี้เขาหมุนไปแล้ว แล้วระวังระเบิดตัดด้วยนะครับ อ่าไม่มี เดินครับ การเขาตัดเขามีนะ แต่เหมือนเขาใช้ไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เลือดตอนนี้ก็นี่ เลือดเรานำอยู่นะครับห้าร้อย โอ้โหแฮกิตตายไวเกิน โอเคครับ อันนี้ผมตัดผมนะ ตัดอีกทีนึง เห็นไหม อันนี้วางลูกบอลเมื่อกี้นะค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันจะตัดศัตรู อย่างเมื่อกี้นี้ ต่อมาผมก็หลบก่อน ดูก่อนว่าเขามีอะไรไหม ไม่มีผมก็ตอมใส่ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดินเข้ามาได้ครับ หลบได้อีกรอบนึงเห็นไหม แต่นี่ผมเดินเลย อ่ะ นี่เห็นไหมหลบเข้ามาได้ครับ อ่ะดูเขาเรียกหมามาครับผมก็รวบไปเลย เขาอยู่ด้วยกันครับเห็นไหม คือเวลาวางหมาศัตรูมันมันวางได้ใกล้มากนะครับ มันจะวางไม่ไกล เวลาเขาเรียกปุ๊บผมวางใส่ตรงๆตัวเลย ค่อนข้างที่จะโดนง่าย โอเค ผมก็หลบมา เห็นไหมสมมติ
Just another exam.
อ่ะ เมื่อกี้นี้เขาไม่เรียกอ่าเขาไม่เรียกก่อนนะครับ เออ ก็แปลกเขาเอาเลือดก็ไล่กันอยู่นะครับเขาน้องเฮอมาท้ายเกม
Together now.
เขาใช้ไปแล้ว ผมก็เอาหลอนมาปิด
Isn't what the book said.
ยินวัดเลยครับ เกมนี้ จบ จี จี นะครับผม นี่ตามนี้เลย ส่วนใครที่ตามหาร้านเติมเพชรชมพูอยู่นะครับ ฝากนี่เลยซีโกนะครับผม ถูกกว่าราคาในร้านที่เราเติมเองอีกนะครับ ไปตามได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับ ไปอุดหนุนก็ได้นะทุกคน นี่มีแพ็คที่เราแบบโอ้น่าเติมเต็มเลยนะครับผมเนี่ยน่าจัดมากทางเจาะห้าดวงห้าดอกเนี่ย ผมจัดแน่เออเนี่ยเนี่ยลูกไฟหกสิบ โอ้โหน่าจัดจัด สามวันไม่ต้องรีบก็ได้ครับแต่รีบก็ดีครับผมเราจะได้แบบขึ้นแรงเร็วๆนี่ จงกุญแจเพชร เร่งเลเวลนะครับผมนี่ใครอยากเล่นเร่งเลเวลก็ตามนี้เลยครับผม ครับก็ฝากไว้ได้นะทุกคนร้านซีโกนะครับไปไปดูการเล่นกันเลยนะผมก็จะเล่นดูไปอธิบายไปนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเนาะผมไม่อยากเล่นไปแล้วก็อันนี้ไปเนาะมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมัน บางทีมันไม่ต้องโฟกัสเกมอ่ะเออ อ่ะ ผมไม่กด skip ด้วย คือเราถ้าเราเติมซื้อไม้ดำนี่ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบมะเออ เวลาเจอนี่ผมก็จะใส่นี่ก่อนเลย อ่าโอเคเขานี่มาผมก็จะ พยายามแบบอ่าไม่โดน คือนี่เราพลาดเองนะ อืม อ่าอีกทีนึงปั๊บเออเนี่ยเอาอันนี้อันนี้คือโอเคอ่ะผมมีอันนี้มาแล้วคุกน้ำมาแล้ว
Just another exam.
เดี๋ยวปึ๊บสตอมนี่หว่าครับผม เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์แล้วก็เดินหลบเพราะว่าเพราะว่าผมคุกน้ำผมจะมาอีกรอบหนึ่งเฮอโหลดเสร็จแล้วแล้วผมก็จะใส่ต่อนะครับจังหวะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บน้องเฮอก็จะดูดต่อ ดูดไหมอ้าวไม่ดูดแปลว่าเดินไม่ได้ได้ระยะนะครับ
Just another exam.
ไม่เป็นไรครับ เขาก็ใส่ skill ต่อ พอ skill มานี่มาเราหลบอันนี้คือผมกดผิดนะครับเราควรที่จะหลบในพื้นที่ของเรานะทุกคน เขาวิ่งมาเหยียบได้อย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือไม่ดีนะครับ
This isn't what the book said.
นี่เห็นไหมไอ้ skill ตะกี้นี้ที่ผมโหลดไปคือการ์ดผีอ่ะมันสิ่งมาในนี้แล้วเห็นไหมเพื่อนๆก็คือประมาณนี้นะครับเวลา เขาเรียกว่าอะไรไอ้การ์ดเอฟเฟกของการ์ดผีนะครับแต่อันนี้เขาเรียกไอ้นี่มาแล้วผมก็ร้อยสามสิบผมก็เลย แต่อันนี้ผมเลือกไปเคลียร์เฮือไปนี่เพราะมันโหลดเสร็จแล้วไงผมก็เลยแบบโอ้พลาดเลย อันนี้ผมพลาดมากเลยนะ
Oh, this isn't what the book said.
อืม แต่ดีครับเนี่ยกล่อง ผมต้องพยายามเคลียร์ของกล่องเขาด้วยนะครับ หรือว่าเดินหลบ อ่ะโอเคอันนี้เราใช้ skill ระเบิดตัดได้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยปึ้มเห็นไหมมันก็จะตัด monster ของเขานะครับ เออเราต้องแม่นๆนะนะไอเวลาเขาเต้นนะครับ อ่าเวลาดูด้วยครับเวลาเรารวบอย่างเงี้ยเขาใส่ skill อะไรนะ อ่า
Portus.
ผมก็จะเอาอันนี้มาแทงนะครับ เอาเฮอร์เกตมาแทง เออ โอเค เนี่ยเราก็ใช้ เห็นไหม มันก็ไม่เดินแล้วครับ แค่นั้น
All right, everyone. We're in this together now.
อืม ตัด ตัด พยายามตัด พยายามหลบ อย่าให้เขาได้ stack ครบนะ พยายาม พยายามไม่เห็นนะครับ พยายามเดิน เดินไปเรื่อยๆ เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ย มันจะหลบได้นะครับ แต่ต้องประหยัดกาวด้วยนะ บางที เออเนี่ย ผมใช้อันนี้หลบ ใช้ boost หลบ แล้วมันก็จะได้โล่มาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมว่าเห็นเขาจะตายแล้วผมเคลียร์เลย เขาอีกไกลเลยนะน่ะ เห็นไหม แต่ก้าวผมเหลือสี่ เราต้องคำนวณนะครับ เออ เรียบร้อยไปครับผม คือคนนี้เขาแบบว่าก็สายค่อนข้างเติมเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็พอจะสู้ได้นะ
Here goes nothing.
ดู
Just another exam.
ก็จะ storm พอ storm ปุ๊บมันจะอยู่อยู่ยืนอยู่ยืนอยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งเห็นไหมน้องเฮอ แล้วก็ดู อ่ะเขาหลบไปข้างในนะครับ อันเนี้ย อ่ะเข้า water ไม่โดน วอลโปรเทสเช็ค บูนี่ใส่ไป เธอก็จะดูดต่อใช่ปะ <laughs> ดูดไปเดินเฮอโหลดเสร็จสอง skill พอดีจบ อ่ะ อันนี้เขาเป็น deck เนฟนะครับ ตีเบิ้ลตีตีแล้วมันจะเบิ้ลชิ่งใส่เรานะครับ
Oh, this isn't what the book said.
แต่ deck เขาค่อนข้างดีนะ เวลาเราอยู่ขอบความเงี้ยนะฮะปุ๊บดึงเข้ามาตึ๊บเขาก็จะ Crucio ใส่ อ่ะแต่อันนี้ไม่ทันเมื่อกี้นี้ไม่ทัน หรือโดนผมตัดก็ไม่รู้นะ เออ เวลาเขาอย่างนี้ปุ๊บเรา นี่ เราไม่ต้องไปเดินชิดเขานะครับ เดี๋ยวเราจะโดน Crucio นะ มันค่อนข้างที่จะแรง เวลาเราเช็คตัวเขาด้วยว่าว่ามีออร่าสีเขียวไหม อันนี้เราแบบเรานำอยู่นะครับ ตอนนี้ฝั่งเรา ผมก็หลบ หลบ skill ให้มันแบบว่า stack มาตามเห็นไหม อ่ะใส่ซองกัน <laughs> โอเค เวลาครับเนี่ยโหลดสิ่งมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยการ์ดโหลดมาอีกแล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้การ์ดอื่นมันก็จะหมุนออกไป อ่าแต่อันนี้ผมเลือกใช้เลย โอเค ไม่แคร์ครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้าถ้ามันรวบแล้วมันมี monster หรือว่าเจอ deck ที่มันแบบ เขาเรียกว่า deck อะไรนะ deck พวก deck summon เงี้ย อันนี้ได้เปรียบครับ ไอ ไอดูดไอคุกน้ำอ่ะ เออ แต่ถ้าไม่เจอผมว่ามันไม่ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่
We're in this together
แต่มันก็พอสู้ได้ครับ เอามารวบเขา เราต้องระวังด้วยนะ อ่าโดดมาแล้วใครโดนใครจะ Crucio ไหมอ่าไม่
Time Turner.
โอเค ผมนึกว่าเขา Crucio ผมก็จะระเบิดใส่หน้าเขาอย่างเงี้ย
That's not how you play Wizard's Chess.
แต่เขาไม่มีนะ อ่า Crucio เดินหลบมุมนะครับ พยายามหลบมุม มันจะสุดระยะ skill พอดี อ่าเนี่ย เห็นไหมเวลาเราใส่ boost แล้วมันจะมีเกาะให้มานะครับ นิดหน่อย ยี่สิบหก ประมาณนั้น โอเค เคลียร์ครับ เอื้อ
Swelling.
จุ้ง <laughs> ชนะครับผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะโอเคจำประมาณนี้นะครับเลย เกมนี้ก็เจอผู้เสพความตายนะครับ ใช้ดูตรงหลอดนี้เลยเห็นไหมเวลาเขาใช้ deck อะไรนะครับ อ่าผมก็จะมองนี้แล้วก็หลบด้วยอันนี้มันจะช่วยได้เยอะนะครับ ก็ใส่มาเลย
Just another exam.
เลือดเขาสามพันสาม เลือดเขาสามพันหนึ่ง โอ้ยน้องเฮอเวลเก้าเนี่ยดูเลเวลการ์ดตรงข้างบนนี่นะครับว่าเขาเวลอะไรเห็นไหม <laughs> น้องคาซาด้าผมเวลเจ็ด
Oh, this isn't what the book said.
ไม่เป็นไรครับ เราก็พอสู้ได้ อ่าอ่าระเบิดเราเวลสองเราใช้คุ้มอยู่นะถ้าเราจะเคลียร์มันนะเออ โอเคเขาเรียกมาอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ โอ้เลือดเราค่อนข้างเสียเปรียบเขานะแต่ว่าผมมีเฮอร์ไมโอนี่อีกรอบหนึ่งครับ
Atmosphere charm.
ต้องกลัวเคลียร์ตุนเขา เดินเคลียร์เดินเคลียร์อ่าแล้วก็หลบหมอกกันนะ เวลาหมอกผมว่าหมอกให้มันกว้างๆไว้ก็ดีกว่านะครับอย่าให้มันเลยขอบเงี้ยให้มันแบบพอดีขอบอย่างงี้จะดีกว่านะครับ
Just another exam.
Ventus.
โอเคเดี๋ยวหลบครับ
Incendio.
รอครับผมจะไม่รีบเล่นนะเกมนี้ผม
Oh, this isn't what the book said.
จะรอให้เขาแบบสแปมมามาพอดี ผมเวลเวลเก้าผมเวลเจ็ดครับ โอเค ดูกันต่อครับ ไป ผมจะพยายามเคลียร์ตัวนี้ออกด้วยนะ
Atmosphere charm.
แต่จริงไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาเดินมาโดนเองอ่ะเออ มามา เขาพยายามที่จะเร่งเออนี่มากเลยนะ เออ นี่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 ไม่มีอ๋ออ่าแน่เห็นไหมยืดเลือดผมเริ่มนำนิดหน่อยแล้วครับนี่ผมก็ไฟเคลียร์ตรงนี้ เห็นไหมนี่เขาเรียกไฟอ้ายหลบก่อน อันดับ มารอดู โอเค ปุ้งผมแบบว่ามานาผมเหลือเยอะแล้วนะครับผมก็เลยต้องใช้ skill เคลียร์ สมุดเวลสิบเอ็ดอ่ะคิดดูดิ เออแต่เขาไม่มีอะไรมาเคลียร์แล้วครับเขาแบบ skill ยัดผมมาหมดเขาเล่นพลาดอยู่นะอันเนี้ย โอเค มาแล้วครับ ผมมีรออยู่นะผมก็รอดูเออเอาเมา
All right, everyone.
วางผิดแต่ไม่เป็นไรครับโอเคอยู่ พุ่งไปเออแล้วก็ไปตามอ่าเขาวางผิดอีกแล้ว คือเขาไม่ควรจะรีบวางนะครับเขาควรที่จะเดินออกมาแล้วก็วางนะ อ่า อ่ากดผิดอีกแล้ว เขาเขาเลือกเคลียร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
For me.
เออเออสมุด ตายโคตรยากสมุดเขา <laughs> สมุดเวลสิบผมก็เคลียร์ยากแล้วโอ้โหดูนี่ดิเวลสิบเอ็ดให้ตายเถอะ โอเคผมจะเล็งแต่ว่าเขาแล้วนะครับเพราะว่าเลือดเราเก้ารอนเหลือเราน้อยแล้วเออ Storm ต่อเลย จังหวะเมื่อกี้นี้ก็คือ ผมวางลอง boost ให้ stack เอ่อของสายฟ้ามันลดลงนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าเคลียร์เขานะให้ stack สายฟ้ามันลดเหลือสามคนลองย้อนกลับไปดูนะครับเมื่อกี้นี้เขาก็จบเท่านี้นะครับสำหรับ deck น้องเฮอร์ไมโอนี่นะครับนี่เอาไปปั๊ม rank ได้ยาวๆอยู่นะถ้าใครแบบเวลการ์ดสูงกว่านี้ผมว่ายิ่งเก่งเลยขนาด อ่าเขาเรียกว่าอะไรไอ้นี่ผมไม่ตรงนะผมก็เลย พักไว้เท่านี้ก่อนเออก็มาเล่น deck นี้ deck นี้ค่อนข้างที่จะตรงกว่าหลายอย่างเห็นไหมสายฟ้ากับไอเนี้ย แต่อันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันตรงกับสายมันไหมถ้าตรงผมก็ไม่ตรงผมก็รีใหม่นะผมได้มา มันบวกสองแหละบวกสองสองสองค่อนข้างดีนะ อันนี้คือดีอยู่นะครับผมสามอันนี้ สองอันนี้ดีเอออันนี้ก็ดีอยู่ครับ แต่อันเนี้ยสองอันนี้ก็พอแล้วครับค่อนข้างที่จะบวกเยอะ โอเคเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะมาเล่น deck เบลล่าให้ดูนะครับผมเบลล่าทิกค่อนข้างที่จะเก่งนะเห็น rank สูงๆออกมาเล่นกันเยอะมากสแปมเยอะมากนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย